ตำนานการกำเนิดกรุงเอเธนส์เป็นหนึ่งในตำนานที่น่าสนใจแสดงถึงความผูกพันของชาวกรีกกับเทพเจ้าเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเทพีอาเทนา ในอดีตเมืองนี้ยังไม่มีชื่อครับ เทพเจ้าทั้งหลายก็ต่างต้องการให้เมืองนี้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของตน โดยมีเทพเจ้าสององค์เข้ามารับสมัครเลือกตั้ง เทพองค์แรกก็คือเทพโพไซดอน เทพเจ้าแห่งท้องทะเล และองค์ที่สองนั่นก็คือเทพีอาเทนา เทพีแห่งปัญญาและสงครามเชิงกลยุทธ์ เพื่อหาว่าใครจะได้ครองเมืองนี้นะเขาก็เลยบอกว่างั้นให้เทพแต่ละองค์ส่งของขวัญให้กับชาวเมืองและกษัตริย์ของเอเธนส์นะชาวเมืองชอบอันไหนก็จะเลือกเทพองค์นั้นเป็นเทพประจำเมืองนะครับ เทพเจ้าโพไซดอนใช้ตรีศูลของตัวเองกระแทกลงบนพื้นดิน เกิดน้ำพุขึ้นมา แต่น้ำพุนั้นกลายเป็นน้ำทะเล น้ำเค็ม กินไม่ได้ ชาวเมืองก็รู้สึกว่ามันเป็นของขวัญที่ไม่มีค่านะครับ ในขณะที่เทพีอาเทนาเสกปิ๊งลงมาครับ เป็นต้นมะกอก ซึ่งให้ผลกินได้ ใบมะกอกก็ใช้ได้ น้ำมันมะกอกก็ใช้ได้ เนื้อมะกอกก็มีประโยชน์หลากหลาย ผลการตัดสินประชาชนก็เห็นว่าของขวัญของเทพีอาเทนามีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตมากกว่าครับ จึงเลือกให้เทพีอาเทนาเป็นผู้ปกครองเมือง และหลังจากนั้นก็ตั้งชื่อเมืองว่าเอเธนตามชื่อของเทพีเอเทนานะครับ